นี่ น้ำท่วมนะครับ อยู่ที่อำเภอชนบท ครับตั้งแต่หน้าโรงเรียน เป็นต้นไปนะครับนี่ น้ำท่วม น่าจะ50 เซนไหม
ไม่ถึง
ไปได้ไหมไปได้ไหม
ไปได้ไหมวะ วนไปไหมนี่
เดี๋ยว
คันนั้นเขาจอดเสียหรือว่าเขาไม่ไปหรือว่ายังไง
เขาน่าจะไม่ไปด้วย นี่ครับ
นี่มันเข้าเซ็นเซอร์เราอะ
โอ้ฝั่งนี้ก็ท่วมนะ
นะ
ฝั่งนี้
มานั่นแหละประเด็นนะ เขาจอดเสียหรือว่าเขาคิดหรือว่ามันเขาไม่ไปเฉยๆนะ ไม่นะไม่สูงเท่านะ
ไม่ รถนี้ข้ามไปได้อยู่
ไม่ได้อยู่
แค่เขาจอดไว้เฉย
ถ้าจอดล้างรถหรือเปล่า อารมณ์ใด <laughs> ถ้าฝั่งโน้นมาได้เราก็ต้องไปได้แหละมั้ง
เอาไปเรื่อยๆเรา
ได้
นะครับ น้ำสูงมากนะครับฝั่งนี้ก็ท่วมนะฝั่งนี้
ท่วม เป็นพื้นผิวจราจรอยู่ นิดหน่อย
กิโลนี่
นะ
อ๋อมันท่วมแค่ตรงนี้นะ
ประมาณ2 กิโล ไม่มันท่วมไปจนถึงหน้าหนังเรือนหมด
ไปตรงนู้นเลยบ่ นี่นะครับ
ไม่รู้ดิ แล้วตรงนี้มันสูงอยู่ดิตรงสะพานเข้าบ้านครูมุ้ย
เราเน้นเกาะกลางไว้ ฝั่งนู้นกลวยมานี่นะ
ว่ามันสุดเนาะ มีใครมาทางเราไหมหรือว่าเขากลับมานะ
มีกันนี่พวกเขาเดี๋ยว เขาก็มาจากทางนู้นเลย คาดว่าน่าจะสอง โอ้หลายสัปดาห์นะกว่าน้ำมันจะลดนี่
ไม่นะมันมีทางไปอยู่นะครูมาแป๊บเดียวนะ
นะ
เดี๋ยว เออ บัว ไปวัดไปได้ยินบ่ มันถมแค่นี้เดียว โอ้ โอ้ เขาสวนเข้าไปบ้าน
โอ้ บ้า อ๋อ
เข้าไปเบิ่งเสือเลยเบิ่งน้ำซี่เนาะ
นี่ครับ
โอ้โหเป็นทะเลสาบเลย แถวเข้าบ้านครูมุ้ยบ้านครูมุ้ยท่วมไหมเนี่ย
โอ้ลัง ฝั่งนี้ก็น่าจะท่วมอยู่เดี๋ยวสักพักแหละ
โอ้
เราต้อง ช่วยกันสวดมนต์นะครับ <laughs> สวดมนต์ภาวนานะครับ
ตามนโยบายหลักของท่านนายกของเรา
ไม่งั้นก็ซื้อปลามาเลี้ยงครับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส อันนี้
พลิกวิกฤตให้เป็นผักกาด ได้ไหมนี่ได้อยู่เนาะขนาดเขายังมาได้
ได้อยู่ เอาเบา
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ
เขาด่าแม่พวก โอ้โหยังว่าเลย
โอ้มาสุยาบ่อยากแต่ความ โอ้สวัสดิ์ว่ะเก็บแรงมาได้เลย
เบาๆเบาๆไปเรื่อยๆ
เฮ้ยการชนหน้าเรามันหลุดนี่หว่า แล้วมันชนน้ำมันจะไม่หลุดหายบ่
ไม่มัดไว้แน่นอยู่รถคันหน้ารถ
เอาล่ะ
ผู้บางอง
อ๋อ
โอ้โหเอาโอ่งมาไงนี่ โอ่งมา
โอ่งครับ
โอ่งใครมาก้าวเก็บเด้อ
โอ่งใครครับ ไม่รู้ว่าพัดมาจากไหนนะครับนี่ เนี่ยตอนนี้รถก็สวนทางกันมาเรื่อยๆนะครับนี่
กระแสน้ำแรงมากดูมาข้างๆ
อันนี้
เอาบ้างเอาบ้าง โทรศัพท์ไม่ถ่ายด้วยโทรศัพท์นี้ เอาทำไมไม่ไปอ่ะ
รถข้างหน้ามีปัญหา
รถเสียหรือเปล่าไม่รถข้างหน้าเราเสีย
ฮะ
รถข้างหน้าเรานี่
เอาบอก
คันข้างหน้าคันดำ
น้ำเข้าไม่
ติดแงกแบบนี้เผื่อน้ำมันหนุนเราขึ้นสูงๆเนี่ยตายเรียบแล้วเราถอยก็ไม่ได้
ไปที่ไหนล่ะวันนี้
กลับตัวก็ไม่ได้จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึงเลยเนี่ย
อ่ะอาจารย์
ดูครับปริมาณน้ำ อุ้ยเยอะมากนะครับแล้วก็ฝนตกด้วยนะครับฝนตก ไป
ฝนก็ตกแรงครับน้ำก็เชี่ยวกราก โอ้ยใครเอาขับรถ <laughs> ใครเนี่ย
มาเลย
โอ้โหน้ำแรงมากดูน้ำข้างถนน ทั้งน้ำหนุนขึ้น กดฉุกเฉิน เพื่ออะไรก็ไม่รู้
หมายถึงพูดหน่อยให้เพื่อน
อ๋อ อันนี้บ้านใครวะ ตกท่วมเหรอบ้านใคร
นะ เรียบร้อยเลย
ฝั่งนี้
ล่าสุดที่มันท่วมตรงนี้ตั้งแต่ผมอยู่ม.3 เลยนะ ที่เห็นล่าสุดนะเพิ่งเคยเห็นปีนี้เลยต้องไปดี Breaking news ครับ breaking news โอ้ยแหมาทำเนาะ ถ่ายทำรายการได้ไหม
เออ ใครทำรายการ วานแหไปด้วยดิ
อีสานบนให้เฮีย
ใช่
กูกล้าไปขามถนนพนันปะเห็นไหม นี่อันดีมันสุดป่ะ มันมีอะไรสุดดึง เธอเรียกทางไป
ถามว่าไม่อะไรอยู่ตรง
เอามันท่วมถึงมันจาเลยใช่ไหมหรือว่าอะไร
รัก ไม่ถึงตรงที่เราชนหมา
บ่ อืม โอ้ไกลเหมือนกันนะ
อีกประมาณกิโลหนึ่งอะ ไปดูไปจอดดูตรงสะพานแม่น้ำชี
เอานอกจากเส้นนี้ไปเส้นไหนได้อีกถ้าอยากกลับไปทางเนี้ย
ทางไหนขอนแก่นเลยแหละเข้าขอนแก่นเลย
ปาด
แล้วมันก็อ้อมไปทางภูมางไปกินเลี้ยงวันนั้นน่ะ
เออฮะ
โน่นอ้อมไปทาง ชนบทเอ้ยชนบทอะไรอะท่านางแนวเนี่ย
ท่านางแนว ไม่เขาว่าท่านางแนวก็ท่วมไม่ใช่บ่
ว้ามทางโน้นยิ่งหนักกว่าทางนี้ เนี่ยน้ำมันเข้าเซ็นเซอร์แล้ว ภาษาไก่
ดูครับ ปริมาณน้ำ ฝนก็ตกด้วยนะครับตอนนี้
น้ำขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แล้วมึงเด็ก
น้ำขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อะไร
สัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านมาก็ยังไม่ท่วมนะครับตรงนี้
บ้านนั่นน่ะบ้านเขาเจ้าดิ
ไม่เห็นเต้นบ้าง
ไม่บ้านหลังนี้ เดี๋ยวโตนฮะดูบ้าน
ฮะ
ไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
ปอด
น้ำแรงมาก รู้เขาปักหลักไว้ให้เป็นรู้ว่ามันเป็นถนนอะไรอยู่ตรงไหน
เป็นเขต
ทำว่าปากตก
มาปักกับหัวซุกบับพอแล้ว
เงียบไปแล้ว
ในวันที่ฝนพรำจะคิดถึงกันบ้างไหม เมื่อตอนที่ไม่ได้เจอเธอนั้นเป็นอย่างไร มันช้าเพราะคันข้างหน้าคันเดียวนี่ใช่ไหม ทำไมเขาขี่ช้าขนาดนั้นนะ
ใช่ใช่
กระบะคันข้างหน้านี่นั่น
ผู้หญิงขับหรือเปล่า
ของเราไม่น่าห่วงนะคันนี้น่าห่วงคันเก๋งคันนี้
อ่า
เพราะรถมันต่ำ
ครับ
ควักไปเด้อหนักมากพี่หนักมากครับครับเออ สั่งเสีย เอาบ่ได้เป็นยังหรอกเนี่ยอยากว่าเบื้องหน้ามันจะขี้ลุยมวนนะซื้อ
ป๊าด ชาวบ้านก็หาปลาหาอะไรอยู่ดิ
ไหน
พูดข้างหน้าน่ะ
เอาเหรอ
เดี๋ยวเราเบียดไปนี่นี่ ฝั่งนี้มันลึกเกินว่ะ
มาอาจารย์ดูบ้านหลังนี้
บ้านหลังนี้ ท่วมอยู่นะท่วมนิดหน่อย
ไม่ถึง
เฮ้ยมันยิ่งลึกเดี๋ยวดิคุณเกม
นะ
น้ำมันยิ่ง
ตรงนี้มันต่ำไง
ลึกเดี๋ยวนี้ นี่ครับชาวบ้านก็หาปลาไปด้วยนะครับนี่
มามากเลยนะ
ยกอะไรนะยกยอบ่
ยกยอยกสะดุ้ง
อ๋อโคตรขึ้นมาอย่างไร
ดูโอ้ได้ปลาอยู่นั่นน่ะ เปิด นี่ครับ
โอ้สูไปสูไปิ
เป ดโธ่
สาบว่าเฮา เฮีย เฮียเรียนสงกรานต์วะ
โอ้ เห็นดาบเห็นว่า
สุดแล้วมั้งเนาะ
หมดแล้ว
นี่ครับท่วมก็ประมาณแค่บริเวณนี้นะครับ
ประมาณ กิโลกว่า
กิโลกว่าๆรถนี้น่าจะเสียแล้วมั้ง น้ำเข้า
น้ำเข้าเรียบร้อยเลย
เปิดโธ่ ตรงไหนน้ำชีเนี่ย ข้างหน้านะครับ
น้ำท่วมทาง ข้างหน้า
มีท่วมอีกที
ไม่หมายถึงป้ายข้างหลังเรา เสี่ยง สีเสี่ยงลำบาก โอ้เหม็น
เหม็นยังเหม็นน้ำ
เสี่ยงซะเด้อ ขี่ซาบัดนี้โอ้เขาลากกัน เขาลากกัน
โอ้
ขั้นนั้นมันตายขั้นนี้เลยไปลากออกมา โอ้ยสมพ่อ โอ้ ขอโทษ ถึงกับมันวะ
อีกตัว
ดูหมู่บ้านข้างหน้าเราท่วมไหม
ดูครับ
ทางเรื่อง
อันนี้หมู่บ้านแถวๆนี้ก็
ไม่
ท่วมอยู่นะ
น่ารอดนะ
ยังไม่ถึงน่าจะยังไม่ถึง1 เมตรหรอมั้งนี่
คนเริ่มอพยพขึ้นมาแล้วเนี่ย
น่าจะ ครับชาวบ้านก็อพยพมาอยู่พื้นที่สูงกันนะครับอันนี้วัด
ตั้งเป็นอพยพขึ้นมาแล้ว อยู่ว่าพื้นที่สูงแล้วอพยพขึ้นมาแล้วหมู่บ้านตรงนี้มันต่ำนะเห็นทุกปี
วัด
นี่จุดเกิดเหตุเราวันนั้นกูมาหน้าบีมชีรีสอร์ทตรงนี้แหละ
<laughs>
ชนหมา มาแล้วชาวบ้านอพยพขึ้นมา
ปากผู้ประจำมันก็ห่วง
หัวบ้านคู่อยู่ทั้งโน่นเลยตัวบ้านคู่แถวนี้จะเห็นหัวเลย บ้านคู่ทั้งผู้เนาะ หมู่บ้านข้างล่าง ท่วมไหม ไม่น่ารอดอ่ะ
ฝั่งนี้ไม่น่าจะรอดหรอกท่วมเลย
ไม่น่ารอด
ปาดโธ่
โอ้โห
โอ้ชาวบ้านเขาอยู่กันไงวะ
หมู่บ้าน
ดูดิโอ้
ท่านังเงินโอ้โห หนักเลย
ท่วมใหญ่
ต้องมีเรือเข้าไปช่วยเดี๋ยวขึ้นไหมขึ้นมาโอ้โหโรงเรียน
ดูครับอันนี้โรงเรียน
ท่านางเลื่อนท่าคอย
ก็ท่วมนะครับนี่
โอ้โหดูหลังนี้เป็นแต่หลังคา
โอ้โห มิดซิลี โอ้น้ำไหลแรงด้วยนะดูอ่ะ
อ๋อน้ำไหลหัวสิ
ปาด
มุนเอเล่เลย
อันนี้บอล
จอดเบอร์เข้าห้อง
นี่บอลทางน้ำ
ไม่ชี้ข้างหน้า
ข้างหน้าดิ ไป
ว่างไปอพยพซอยเพิ่น
เออลงไปอพยพซอยเพื่อนปะ
โอ้ ครับ
ไม่อพยพก็ไปดูเพื่อนนะ
ก็มี ชาวบ้านหน่วยงานนะครับมาช่วย เรื่องอาหารการกินบ่เฮาไป
เอาติเขามาจอดเพื่อนน่ะ
บ่ไปเลย เขาซอยแล้วเขาซอยแล้ว
มึง
มาบ่ไป
อันนี้ถ่วงมาดินี่หลังนี้ก็ไม่รอด
ท่วมไหมโอ้หลังนี้ก็ไม่รอดนะ
อากาศร้อนเลือกมาก
สู้ๆนะครับ เดี๋ยวงวดนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งมาช่วยอยู่
ไปแล้ว ลอตเตอรี่ไปน้ำน้ำแล้วเพื่อนว่า
เออ
แล้วบ้านมันอยู่ต่ำด้วยไงประเด็นน่ะ ดูเลย
ดูครับ
โอ้โหเรียบร้อยเลย
รถไถรถเก๋งรถอะไรก็จอด
เอาขึ้นทันก็ทันนะขึ้นไม่ทันก็เรียบร้อยอ่ะ
ขึ้นทันก็ทันเนาะ นี่ครับปาโท
ดูแม่น้ำชีโอ้โห
อันนี้จะเป็นแม่น้ำชีนะครับนี่ครับ
ถ้ามันท่วมขึ้นมาเนี่ย
แม่น้ำชี ดูครับโอ้โห ท่วม
ล้นหรือยังล้นตอนนี้ฝั่งนี้เนี่ย
ล้นแล้วมั้ง
ล้นแล้ว
ฝั่งนู้นก็น่าจะท่วมเหมือนกันแล้วมั้ง
ท่วม
อันนี้มีนักข่าว เดี๋ยวไปออกข่าวว่าเฮ้า
เพิ่งล้น ตลิ่งฝั่งนี้ ช่องไหนครับช่องไหนครับ ฝั่งนี้เป็นโอ้โหเรียบร้อยเลย
นี่ครับชาวบ้านก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับบางพื้นที่ ที่ไม่ท่วมมาก หาปลาหาปูไป
แต่ข้าวโพดยังมีขายเหมือนเดิม ตลอดทั้งปี
ครับ
ถ่วมบ่ถ่วมก็ขาย
ข้าวโพดก็มีขายนะครับ สองข้างทาง ถ้าใครมาถึงจุดบริเวณตรงนี้ นี่
แล้ว
โบกมือกวัก อะไรนะ
นะ